อยากเปลี่ยนชุดเบรกแต่งต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad.
Yeah.
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
เริ่มแรกเลยครับ ผมต้องถามทางลูกค้าก่อนเลยครับว่ารถที่คุณต้องการนะครับที่จะเปลี่ยนตัวชุดเบรกเนี่ยเป็นรถรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรครับ ถ้าเป็นพวกรถกระบะต้องบอกก่อนเลยว่าเฮ้ยตัวเตี้ยหรือเปล่า หรือตัวสูง หรือเป็นตัว Highlander อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ต้องเป็นแยกเครื่องนะครับว่าเฮ้ยรถของคุณเนี่ยเป็นเครื่องเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย สามพัน ก็ว่าไป เพราะอะไรครับทำไมผมต้องถามตัวนี้ก่อนเหตุผลเพราะว่า setting ครับแต่ละ setting เนี่ยจานเบรกและขาต่อจะไม่เหมือนกันครับบาง setting จานเบรกเหมือนกันแต่ขาต่อไม่เหมือน
Okay.
บาง setting ขาต่อเหมือนกันแต่จานเบรกไม่เหมือนก็มีครับ อันนี้สำคัญเลยเป็นจุดแรกเลยครับ ทีนี้นอกจากรุ่นรถแล้วนะครับ คุณต้องย้อนไปอีกทีครับล้อแม็กของคุณขอบเท่าไหร่ครับ เพราะอะไรขอบล้อแม็กนะครับ อันนี้จะเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะว่าเฮ้ยถ้าเราจะใส่จานขยายพร้อมปั๊มอะล้อแม็กเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลย เพราะจานขนาดเดิมที่อยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับเป็นจานเหล็ก ทีนี้ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเป็นจานใหญ่อะครับคุณต้องคำนึงว่าเฮ้ยใส่ไปแล้วมันจะติดท้องล้อแม็กหรือเปล่านี่คือสิ่งสำคัญเลยนะครับในการเปลี่ยนชุดเบรกแต่งทุกยี่ห้อเลย และยังไม่พอครับ
Okay.
สมมติว่าถ้าผมยกตัวอย่างขนาดล้อแม็ก สิบแปด นะครับใส่กับ Revo ขับสี่ตัวสูงปี สองพันยี่สิบ ผมอยากจับจานที่ใส่กับตัวล้อขอบ สิบเจ็ด ได้มีไหมผมบอกเลยว่าไม่มีครับ เพราะอะไรเพราะว่าขนาดของตัวจานผมต้องใส่ minimum เข้าไปว่าเฮ้ยถ้าเป็นรถรุ่นนี้มันต้องเริ่มต้นที่ล้อขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าลูกค้าเป็นขอบล้อ สิบแปด ครับแต่ offset ลึก อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คุณต้องดูว่าเฮ้ย offset คุณเนี่ยลึกหรือเปล่า ถ้าลึกเนี่ยมันต้องลอง spacer ไม่สามารถใส่ชุดเบรก standard ได้นั่นเองนะครับ อันนี้คือปัจจัยสำคัญของตัวล้อแม็กนะครับที่คุณต้องคำนึง
Okay.
ทีนี้เราไปละยี่ห้อรถรุ่นรถเครื่องปีครบแล้วนะเราก็ไปล้อแม็กแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มแบ่ง segment แล้วครับ ชุดปั๊ม Runstop ไม่ใช่มีแค่ชุดเดียว เรามีหลาย setting หลายซีรีส์มาก ทีนี้เราก็จะเป็นการนำเสนอละกัน ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นนี้เนี่ยผมมีตั้งแต่ตัว สี่ pot ตัว หก pot สำหรับชุดหน้า ส่วนชุดหลังอาจจะเป็น สอง pot สี่ pot ก็ว่าไป อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมในการจับชุดเบรกสักชุดหนึ่งเนี่ยสำหรับรถของคุณเนี่ยคุณต้องมีข้อมูลพวกนี้อยู่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองชุดเบรกแต่งของ Runstop นะครับผมบอกเลยว่าเราพร้อมเสิร์ฟรสชาติของตัวอาหารอะเรามีเป็นตัวชุดเบรกเนี่ยเสิร์ฟรสชาติให้สำหรับรถคุณได้เต็มคาราเบลเลย
เต็มคาราเบลเลย
สำหรับใครที่อยากดูรีวิวของตัวชุดปั๊มแต่ละแบบนะครับคุณสามารถดูใน YouTube ของเราช่องทางติดต่อของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Runstop เองหรือจะเป็นตัวแทนทั่วประเทศนะครับคุณสามารถดูรีวิวได้เลยนะครับมีจัดจำหน่ายทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันครับคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆมาฝากกันขอบคุณครับ